내 계단에 sneakers 두 팔이 벌려 더 높은 곳에 눈부신 빛으로 날 데려가. 달콤 escape me 어쩜 crazy 왠지 더 멈추고 싶지 않아. 나를 보니까 좀 더 anymore. 거침없이 자유로운 move 내 오래된 sneakers.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา reaction เพลงของฮาซองอุนค่ะ ออกเพลงใหม่แล้วชื่อว่า Sneaker นี่ก็คือสีฟ้าเพราะว่าเราเป็นฮานึลนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า MV จะเป็นยังไงนี่ก็ยังไม่ได้ดูเลยแบบสักรอบหนึ่งก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้
Oh yeah.
ผมสีชมพู
바람결 가득 깊게 내어 쉬는 숨 밝은 햇살 아래 나만 아는 street My way 이끌어줘 Fly away 가벼운 이 기분
แต่ comeback รอบนี้ก็คือ หุ่นดีขึ้นนะ แต่ก็ยังแบบปุ๊กปิ๊กอยู่
언제나 상상했던 숲으로 날 데려 가
น่ารัก
두 발이 울린 듯 푸른 들판을 내딛어봐 숨쉴 틈 없이 지친 마음을
Sneaker รองเท้า
어느새 이미 좀 더 멀리 달려가 내 계단에 sneakers 두 팔이 벌려
โอ้
눈부신 빛으로 날 데려가 달콤 escape me 어쩜 crazy 왠지 더 멈추고 싶지 않아 나를 보니까 좀 더 anymore 거침없이 자유로운 move 내 오래된 sneakers 아래도 펼쳐 고르게 번져 area.
น่ารักอ่ะ
멈추고 싶지 않아 지루한 여정 따윈 넣어두고 어디로든 그 떠나
เพลงแบบว่า
뒀던 기억이
เป็นแนวซองอุนจริงๆอ่ะ น่ารักสดใส
그 안에 난 늘 간절했던 happiness 찾으러 가 Take me from here 그 언제나 싱그럽던 숲으로 날 데려가 Take me to
โอ้ยโอ
here 벅차오른 숨소 리는 수많은 질문의 답
้ย ไม่ชอบลุคนี้ เชิ้ตขาวกางเกงยีน
가득히 열린 아름답던 이곳에 난
โอ้ยอยากไปทะเล โอ้น่ารัก ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากซองอุนเนี่ย เล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะนะนะ
쉽지 않아. 고요하게 어둠 속에 잠겨가는 순간 빛난 저 별과 두 눈이 마주친 그 순간 내 안에 잊혀 진 감각 들을 안아둘게.
ชอบผมชมพูอ่ะน่ารัก
One more step 더 깊어갈 밤을 비추는 리듬이 들려오는 걸. 달려 널 부른 곳에 찬란한 빛으로 날아올라. 끝까지 believe me 완전히 crazy. 나라도 멈추고 싶지 않아. 상관없어 뭐든 anymore. 내 안에서 이어지는
ชุดดีทุกชุดเลยอ่ะ ชุดนี้ก็น่ารัก
멈추고 싶지 않아.
โอ้ยน่ารักอ่ะ มีท้องฟ้าด้วยฮานึล ดีมากเลย เป็นแบบยังไงอ่ะ เป็นแบบแนวสดใสสดใสหน่อย summer อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเกาหลีเขาก็อยู่ในช่วง summer เนาะ โอ้น่ารัก แต่รอบนี้ทำไมยอดวิวมันน้อยอ่ะ มันขึ้นน้อยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายอดดิจิตอลก็คือพุ่งมาก โอ้ น่ารัก เค้กก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปฟังเพลงของซองอุนกันเยอะๆค่ะ ดีทุกเพลง เพลงช้าเพลงเร็วดีหมดเลย รอบนี้ก็คือปล่อยเพลงออกมาทั้งหมด 7 เพลงด้วยกัน เป็นอัลบั้มเลย เพราะทุกเพลงจริงๆ เพลงซองอุนจะออกมาเป็นแบบฟังสบายๆสนุกๆอะไรอย่างนี้ของรอบนี้นะ ก็ตอนเนี้ยอัลบั้มนี้ก็คือออกมาเป็น 2 เวอร์ชั่น กดสั่ง pre-order ไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ ลองดูว่าเราจะได้การ์ดรูปไหน จริงๆตอนที่ปล่อย preview ออกมาคือลังเลมากว่าเอ้ย ซื้อเวอร์ชันไหนดี เวอร์ชันแบบสีชมพูก็น่ารัก สีฟ้าก็ cute ๆอะไรอย่างนี้ สุดท้ายก็คือกด 2 เวอร์ชันเลย เลือกไม่ได้ ก็เดี๋ยวรออัลบั้มมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะคลิปต่อไปก็คือจะมา unpack ไม่ใช่สิ จะมา unbox อัลบั้มของซองอุนกัน วันนี้ก็ 안녕.